ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ เอามื้อนี้ก็วันอังคารที่แปดพฤศจิกายนหกห้าเนาะครับเนาะ เตรียมจะพามาติดตามลาวพัฒนาของเซียนกทมเนาะครับเนาะ เซียนกทมหรือว่าเซียนกรุงเทพนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ ลาวพัฒนาเซียนกทมเนาะครับเนาะ บนห้ากับหกแต่ว่าจับคู่มันเข่าตกกลับเนี่ยครับงวดที่ผ่านมานี่ ครับแต่ว่าล่าง เจ็ดกับแปดเขาทั้งเขาเนาะครับเนาะแปดเจ็ดเขาบน แต่ว่าล่างก็วิ่งรูดกับเขาเนาะครับเนาะแปดแปดเรียกมันออกแปดแปดล่างเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เอางวดวันที่เก้าวันพุธที่เก้านี่ได้ตัวใด เบิ่งน้ำกันครับ เอฟ ซี เพราะว่ามันส่งมาให้พ่อแต้มแล้วเนาะครับเนาะ วันที่เก้านะครับ เอฟ ซี วันพุธที่เก้า พฤศจิกายน หกห้า ลาวพัฒนา เซียนกทมเนาะครับเนาะ เซียนกทมหรือว่าเซียนกรุงเทพครับ เอฟ ซี ให้มาบนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่า ครับเนาะเขามาหลายงวดแล้วครับ เอฟ ซี เรียกเซียนกรุงเทพนี่ผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็ได้เห็นเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ถือว่า เดินดี ครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับเนาะบน เตรียมเสียมาไว้นี่บนเนาะครับเนาะ บน วิ่งลูด บนวิ่งลูดห้ากับหก ครับ เอฟ ซี วิ่งรูดห้ากับหกครับเนาะ จับคู่ครับ เอฟ ซี ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ครับ เจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นี่คือบนเนาะครับเนาะ ของเซียนกรุงเทพคือมาตัวเก่าเนาะเซียนกรุงเทพนี่เนาะออกตัวเก่าอีกมั้เนาะเลขลาวพัฒนานี่ ส่วนตัวเน้น เน้น ห้าเจ็ด ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด นี่ครับเน้นสองหางสี่หางคือเก่า เป็นเลขตัวเก่านะครับ เอฟ ซี เนาะพอเตรียมเบิ่งแล้วนี่เป็นเลขตัวเก่า สงสัยสิมาตัวเก่าอีกบ่ ครับก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ เพิ่นให้มาจังซี่พอเตรียมก็เอาไปจังซี่เนาะครับเนาะ บัดนี้ส่วนเลขเลขล่างครับ เอฟ ซี ล่าง ล่างวิ่งลูด วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง ตัวไม่อยู่บัดในล่าง <laughs> เลขล่างศูนย์กับหนึ่งเนาะครับเนาะวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง ครับ จับคู่ล่างเนาะครับ เอฟ ซี เนาะจับคู่ล่าง ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม เทียบเทียบตูนนี่กันนะ เอฟ ซี พวกขักหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หลักสอง สองหนึ่ง สองสอง สองสาม ครับ ส่วนตัวเน้นนะครับ เอฟ ซี เพิ่นเน้นให้ที่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสาม ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ เอฟ ซี ลาวพัฒนา วันพุธที่เก้าเดือนสิบเอ็ดหกห้าเนาะครับเนาะบนวิ่งรูดห้ากับหก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเน้นเน้น ห้าแปดโอ้ห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปดนี่ครับ ห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปดเนาะครับเนาะตัวเน้นเพิ่น ส่วนเลขล่างครับ เอฟ ซี ล่างนี่ครับ ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองหนึ่ง สองสอง สองสาม เน้นที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม หนึ่งสอง หนึ่งสามนะครับเซียนกทมนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ตามนี้นะครับ เอฟ ซี บ่มีนั่นนกประเตรียมกัด ตรงๆซื่อๆกันแล้วนะครับเนาะ ถือกระถือพิษกระพิษ แต่ว่าเซียนกรุงเทพช่วงนี้กำลังฮอตกันครับ เอฟ ซี เขามาทุกงวดนะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วเราก็ใช้วิจารณญาณเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี มักกระจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เฉพาะลาวพัฒนาของเซียนกทมขอให้เดินต่ออีกเนาะครับเนาะขอให้ เอฟ ซี สุขๆมันๆ ถูกหวยรวยเงินกันโดยเฉพาะลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับนี่คือเซียนกทมครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ ครับงวดวันที่เก้าพฤศจิกายนหกห้านี่เนาะครับเนาะ ครับเอาคันมักคันชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม มาฝากพี่ตอนน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับเนาะผิดพลาดเฮาก็บ่ว่ากัน นะครับ เอฟ ซี สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มมีแค่นี้เนาะครับเนาะขอให้โชคให้มันกันเด้อครับเด้อวันที่เก้า พบพ้อกับพ่อแต้มอีก หลังหวยลาวพัฒนาออกเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มมีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับผม